เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี สองพันหก เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลย กับราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคานี้สุดคุ้มครับ เดินทางไกลได้สบาย รุ่นนี้อืดทนแน่นอนครับ ภาษี หกแปด สีสันเดิมบางครับ บอดี้เดิมบางตามรูปได้เลยครับ อาจจะมีซี่กันบ้างตามอยู่การใช้งาน โดยรวมแล้วโอเคครับ ยังสวย ปี สองพันหก ล้อแม็กสวยๆครับ ยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์แผงคอนโทรลตัดลายไม้ สวยหรูดูดี เบาะมีขาดตะเข็บบ้างนิดหน่อย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิมบาง ติดแก๊สระบบหัวฉีดด้วยประหยัดน้ำมันครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง พิกัดดูรถอยู่เพชรบูรณ์นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ